ใส่ละบาดนี้ กูแหละมันแจ้งมันหุงกูแหละสิมาให้อันเบิ่งงามๆอีกเทื่อนึงพี่น้องเนาะ
ขับบ่ลูกฮะมันขับบ่
พอดีได้ส่ง
อืม
ส่งเขา
โอ้ยพอดี
พอดี
พอดีแล้ว
คนลูกกิ่งหนึ่ง
เบอร์สิบเอ็ด
เจ็บบ่
จังได แซ่บน่า อ่า
ขอบคุณเลยพระอาจารย์ที่ฝากเงินซื้อขนม ผักกุ้ง เครื่องใส่ เกิดให้อยู่ดีแม่ ให้สุขภาพเข้มแข็งให้มีมันขวัญเงินสาธุ
สาธุเนาะ
จีชนะตอนนี้
เอาโอเคเนาะพี่น้องเนาะมาต่ออยู่ฝั่งลาวเนาะพี่น้องเนาะ อ่ากลับมาจากมุกดาหารเด้อพี่น้องเด้อเนาะจังใดก็ขอกราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนพี่น้องเนาะสบายดีเนี่ยทางนี้
สบายดีทางหลังเนาะ
เป็นจังไดเหงาบ่เหงาบ่
หน้าตาแต่ละคน
เหงาลูก
ลูก
บาดตอนกินกุ้งไงคือบ่เห็นว่ากินฮอดลูก
สบายดีเด้อเนาะจะมาอยู่กล้องให้เพิ่น
เนาะ
เบิ่งทางไปนำกันพี่แหละ
เอาพี่น้องเนาะจังใดกากราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำเนาะพี่น้องเนาะ อ่ามื้อเช้านี่พี่น้องเอ้ยน้องเตี้ย บ่ได้ไป หนึ่ง เนื่องจากอายุยังน้อยแล้วก็บ่มีผู้ปกครอง สอง บัตรประชาชนเนาะพี่น้องเนาะบัตรประชาชนหรือว่าปึ้มสำมะโนครัวบ่มี บัดนี้พาสปอร์ต ก็ถามเจ้าหน้าที่เพิ่นว่ามัน ค่อนข้างที่จะอยากเบิดอายุแล้วก็ครับมันบ่มีผู้อัน คุ้มครองแหละหรือว่าพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่ายังน้อยเด้ อ่าเจ้าไปแล้วเจ้าใดใดใดแบบใดสินะ ก็เลยบ่ได้ไปนำแล้วก็เลยได้กลับทางน้องเตี้ยเพิ่น อ่า ได้กลับมาส่งเราแล้วก็ผู้ดีว่าเนาะ แม่นแม่นก็ผู้ดีว่าทางพระอาจารย์บัดนี้เนาะอ่าถึงว่าน้องเตี้ยบ่ได้ไปนำพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ ซื้อ เครื่องของเนาะฝากมาให้น้องเตี้ยอยู่พี่น้องเนาะก็ก่อนสิกลับ ขึ้นมาบ้านเมื่อซองก็เดียวสีแวะเอาของฝากของต้อนเนาะให้น้องเตี้ยสะก่อนพี่น้องเอ้ยเอ้ามีบ่
กายแล้ว
กายแล้วโอ้ยเนาะ เพิ่นพี่น้องเอ้ย
ผู้ผู้มาทางหลังเสียเนาะกระทันหันแล้ว
แสน
โอ้
หลอก
ที่ยุสเป็นบ่แสนเลย
เนี่ยอันนั้น
เออเนี่ยงางงูนะ
ผ่านขึ้นมาที่นี่ก็เปิดกล้องน้องประทันนั่นก็รถ
อันนี้รถละพี่
อายะอยู่พี่น้องเอ้ย อ่าจับขึ้นก็ได้นี่อ่ากดนี่ คึกๆแล้วบ่ได้บ่โอเคเนาะ เพราะไม่กันชันกับบ่ได้สร้างพี่น้องเนาะมันก็อยากเบิดแน่ไม่กันชันก็ได้ แม่นบ่อ่อนแน่ได้น้องแม่ตางเหลือเงินจักร้อย
สองร้อย
อ่า
เงินสองร้อย
เงิน สองพัน บาทพี่น้องเนาะเหลือเงินสองร้อยเพิ่นว่า
คือบ่ได้ชื่อหยังพวกบันไดกัน
เออมันก็อย่างละร้อย สองร้อยก็รักเบิดเองมัน เกือบแม่นพี่น้องบอต้าครับสามีเกือบแม่นเกือบแม่นได้ถิ่มเมียอยู่ไทย อ่าสามี
หาผัวใหม่เลย
เอกสารอันเพิ่นบ่ได้ติดใบสแกนน้อยๆแล้วไปนำเนาะ
เพิ่นบ่ได้ติดใบสแกน
ก็ว่าไงคือเอกสารบ่ครบคือหมู่แต่ว่าตอนไปนะผ่านค่ากลับบ่ผ่านแม่
อะไรวะว่าฉันแปลกได้บัตรของบอต้าบัตรผ่าน
ต้าก็บ่ครบคือกันแต่ผ่านผ่านว่าซั่นบ่ผ่าน
เออ
เพิ่นคุ้มกว่าเฮาเนาะบ่ได้เสียเงินจักบาทเนาะได้แค่แต่เงินกีบ
แม่น
แม่นตอนไปนะบ่ได้เสียเงินบาทเลยเสียแต่เงิน
ยื่น
แต่
แต่พังลาวเนาะ
นี่บ่นี่บ่นี่
ห้าสิบเจ็ดสิบ
แม่นแล้วแม่นแล้ว
กายทางเขาเยอะ
ยื่นให้เจ้าหน้าที่เพิ่น
มันมีตัวอันสี่สิบบาทนะ
ยื่นให้เจ้าหน้าที่เพิ่นเพิ่นก็บ่ได้ว่าจังใดแล้วล่ะ เพิ่นก็ว่าให้ไปได้เนาะก็ไป
เพิ่นก็กวดสอบผ่านเลยเนาะบัดมาผัดว่าบ่ผ่าน
บัดมาว่าบ่ผ่านบัดบ่ผ่านบ่ผ่านในชาวเมได้พี่น้อง
คนอื่นผ่าน
คนอื่นผ่านเบิด
บ่ต้าบ่มีคือกันกับผ่าน
บ่ต้าโอมีก็ผ่านบัดนี้อ้าวอะหยังวะสงสัยอยากกัก
เจ้าหน้าที่เฮ็ดเสร็จแล้ว
อยากกักชาวเมไว้เป็นสะใภ้คนไทยโตเนาะ
ติดที่ว่ามีลูกมีผัวแล้วเนาะ
แต่ว่าเอาท้ายสุดสุดท้ายแล้วก็ผ่านพี่น้องเนาะ
โดย
อ่า
เตี้ยเนาะ
ท้ายสุดสุดท้ายก็ผ่านอยู่ดีพี่น้องเอ้ยบานได้กลับมาแล้ว อยู่เพื่อนน้องเตี้ยเพิ่นแหละพี่น้องขับมืดตื่นตาแล้ว
เอาของฝากของตอน
แต่กระบาบน้องแล้วได้หักอีกแล้วมื้อเช้า
แม่นเว้านำกันจนบ่เว้านำก็จอดอยู่ในเจรถนะพี่น้องว่าก็บ่คงว่า
โอ้
ไปจนฮอดด่านเลยเนาะจื้นไปแล้ววัดมาผัด
ตั้งตัวข้างแน่
แต่งตัว
ไปบ่ผ่าน
งามมางามเนาะ
แม่น <laughs> จะแม่เว้านำลบหน้าอีกจนบ่แนมฮอดหน้าแต่ก็บ่
อ่าเป็นตาอายคือว่า
นี่นะแม่นว่ายืนถ่าย
แล้ว
แม่นแล้วแม่นแล้ว
เออ
แต่สามีนาเราก็ยังจนหน้าซีดได้บ่บ่ได้นะ
เอาบ่ตา
อ่า
แบตบ่เข้าบ่
เออถอดถอดถอด
เอาแล้วเนาะ
อ่าถอดเลย
โอเค
โอเคโอเคเพราะว่ามันค่อนข้างที่ว่าอยากเบิดแหละ
มอนมอนนั่นลงได้อยู่
มอน
มันจะมอนชุดได้
สุดละเป็นนั่นดอก
เปิดเปิดหมดประหยัดเอาเอ้ยเจ๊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 
เนาะเพราะว่า มันกระทัดหัดพี่น้องเนาะเอ้า
แบตก็สิเบิดพี่น้องเอ้ย
แบตกะสิเบิดไปไปอ่า
ลงเอาของฝาก
ใช้มีอย่างแน่เบิ่งดูหั่น
ไปกระถิ่นของข่อยเองเลย
อ่ามีอย่างแน่เอ้าพี่น้องเนาะเดี๋ยว นี่ก่อน โอ้บ่จิตก็มาบ่
แม่
โอ้ยขอจักซี่ก็ให้บ่จิตเวแล้ว
อ่ะอันนี้ของน้องเตี้ย
เออ
นี่ของน้องเตี้ย
พิซซ่านะพี่น้อง
อันนี้ของน้อง
โดยเนาะอ่า
แม่น
บ่เป็นของเฮาบ่
แม่นแม่น
บ่อ่า
บ่นี่แหละว่าพระอาจารย์
แม่นแม่นเพราะว่าพระเพราะว่า
โอเค
เพราะพระอาจารย์ว่า ให้น้องเตี้ยนะ จังได๋ทางบ่จิตมามาซั่นเนาะตะกี้ว่าย่านว่าบ่มีผู้ใดแวะอ่าเอากุ้งเอาหยังลงมาส่งน้องเราย่านมันเน่าย่านมันเสีย
มีกุ้งนำบ่
มีแล้วนี่กุ้งฉัน นี่ปอต้าว่าว่าอ้ายสิเอากุ้งมาฝากเด้อซั่น
อ๋อ
ปูไปโต๊ะแล้วพุ่นแล้วอย่าว่านี่ก็ ปูเด้ปู อ่า สบายดีน้องเตี้ยอืมโอ้ยใช้ใช้น้ำตาบ่ได้ย้อยบ่เบิ่งโอ้ย
มาละให้
อ่านว่าแล้วว่าแล้วเนาะ
แนมหนาเบิ่ง
เออ
มาปั๊บมาพักการ์ตูนแล้วก็ให้
เออโอ้โหเออ
ก็ได้ไปซ้ำคนนะ
<laughs>
มาในทีมงานว่าสิมาหับเอานี่แด้เราอ่ะ
อืม
เพิ่นว่าเป็นตัวประกันให้ได้อยู่รถไปเราบ่ได้เราอ่ะให้
บ่อ่ามันเพิ่นเว้าจังซี่บัดไปถามนะมันบ่มีผู้คุ้มครองน้องเพิ่นยังน้อย
แม่นบัดว่าแม่ตู้สิไปคุ้มครองบัตรชัมมโนเพิ่นยังบ่ทันออกมา
อ่าอ่าอ่ามันแนนั่นแหละเนาะ
บ่เป็นหยังเลยโอกาสหน้าไปใหม่
เลย
น้อยเพิ่นก็มาเยี่ยมอีก
อ่าได้ดอกจังไดแก้มึงอยู่ในกล่องแก้มึงดูหั่น
ว้าเบิ่งเพิ่นเมา
เออแก้มึงดูหั่น
เกิบน้อยนี่น่ะงามเลยลองมึงดูน่ะพอดีมาทางนี้อ่าเกิบ
อ่า
น่ะทั้งเกิบซกเกิบคีบพุ่นน่ะอันนี้เป็นเสื้อผ้านะพี่น้องเสื้อกันหนาวเพิ่นเป็นสุดเลยเนาะพี่น้องสองสุดสีฟ้ากับสีเหลืองสีทะเลอ่อนโดยอุ่นๆแม่ยามหนาวเลยเนาะ
อืม <laughs> ถือใจอยู่บ่
โดย
อ่าแล้วก็เบิ่งอยู่ตัวในกล่องน่ะมันหยังแม่นหยังอะนะฮะ
อยู่บ่นี่หมากอยู่
แม่นหยังอะนะอ้ายกระท้องยูบอีกก็ได้นี่อ่าอันนี้อันนี้ขนมนี่ขนมขนมสองซบ
นี่เปียผมเปียหยังทาแป้งข้างในได้ไม่ใช่เพิ่นก็คุยกับอันหลวงพ่อเพิ่นเอง
โอ้ยเอาปูนใส่แล้วบัดนี้กูแหละมันแจ้งมันหุ่งกูแหละสิมาให้อันเบิ่งงามๆอีกเทื่อนึงพี่น้องเนาะ
ขับบ่ลูกฮะมันขับบ่
ผู้ที่ได้ส่งเด้ส่งเขา
โอ้ยพอดี
พอดี
พอดีแล้ว
คนลูกกิ่งหนึง
เบอร์สิบเอ็ด
เบอร์สิบเอ็ด
อ่า
นี่สิเป็นเกิบคีบเนาะเพิ่นซื้อทั้งชุดทั้งคีบให้เลย
เนาะ
พอดีแล้ว
เพิ่นก็เสียดายคือกันเนาะแต่ว่าเฮ็ดจังไดเพราะว่าเพิ่นว่ามันไปบ่ได้ก็ไปบ่ได้พี่น้องเอ้ยใช้เบิ่งดูบาดยำกล้องนะเบิ่งดูเบิ่งได้จังหน่อยแบตอ้ายเบิดก่อนได้นี่
อันนี้สิเป็นอันอีหยังสุดพักอัน
อืมเพิ่นนี่เออเอาก่อนเกือบเอาก่อนเออเกือบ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 เอาลงกันนี่ล่ะ
เกิบเอาลงหลุมบ่ลูก
เออ
โอ้พี่เนาะกุ้ง
นั่นละนั่นละ
พิซซ่าได้ให้เป็นกล่อง
บ่ <laughs> เอ่อจะเอากุ้งมาฝากว่าซั่นอ่า
เลย
อ่านิ่นๆเนื้อๆเนาะน้องเตี้ยท้องอ้ายห้องอีกแล้วเด้
กินยี่แล้วไม่ได้ไปก็ได้
เออ
บ่ได้ไปกันได้กินอยู่เนาะเพิ่นซื้อของมาฝากอยู่
ปอ โถเนาะอ่ากล้ามกับช้ำอยู่กล้ามกับปูพี่น้องเอ้ยอืม
เพิ่นว่าเป็นสูตรผักกับน้ำจิ้ม
แม่นแม่น
จิ้มเบิ่ง เจ็บบ่
เป็นจังได
แซ่บ
แซ่บ
เจ็บ
น่ะ
มือมันเหรอนะ
อ่า
เอากันเด้อเปลือก
กินมือกินแข้งกินขา
กินกล้ามมันก่อนเนาะ
แข้งขากุ้งได้พี่น้องเนาะบ่แม่นอย่างอื่นได้
หนาวก็หนาวเย็น
อืม
โอ้หมูเบนนี่ลมแห้งเลย
แม่นเย็นเย็นนะ
ค่ำมาเลยใครจะสงัดเนี่ย
เลยแม่เพิ่นโทรมาใช่ใช่ว่าไปเที่ยวไปบ่ได้ว่าสมุโนบ่ได้มาว่ะ
อ่า อ่า
เอกสารบ่ผ่าน
เลย
อ่าอ่าอ่า
น้อยนี่บ่มีผู้ปกครองไปนำ
เลย
แม่น
แม่น
ยากเนาะ
เลย
ถ้าผู้ใหญ่ก็ยังบ่แห้งเนาะแล่นใต้แล่นเหนือ
แม่นแม่น
เลย
นี่สามีนี่บ่ผ่านบัดมาน่ะ
เกือบบ่ผ่านเฮาก็เอกสารบ่
เลย
มาแล้วรถเพิ่นค้นคว้าหยังให้ใหม่
อยากครบ
เลย
เพราะว่าตอนไปนั่นมัน เพิ่น
เจ้าหน้าที่ตอนกวดขาไปกับขามาบ่คือกันเนาะแบบ
แม่น
ขาไปนะให้ผ่านแต่ขามาเพิ่นบ่อยากผ่านตรงนี้หั่นนะ
เลย
จังว่าแต่แต่ว่าเอ้าเนาะอ่าแต่ว่าผ่านมาได้ด้วยดีพี่น้องก็บ่ได้มีหยังดอกเพราะว่าเฮาก็ไปถูกต้องตามกฎหมายเฮาบ่ได้
ทำจนมืด
เลย
ว่าลักลอบอิหยังแต่ว่าเพียงแต่เฮาไปแบบ
เพราะเพิ่นลืมใส่อัน เครื่องสแกนน้อยๆนี่อยู่เครื่องค่ะ
อ่าบ่ได้สแกนอันใบหน้าเนาะมีรูปสแกนนั่น
เลย เลย
ก็เลยนี่แน่
แต่พอดีกินแล้วก็ที่ว่าดวงพ่อมันก็กลับเลยบ่
ก็พาเลาะนำตลาดแต่หยังแล้วก็มานี่แหละนี่นะหาซื้อเครื่องนำนี่แหละ
ไปวัด ไปวัด โอ้
อ่าแล้วก็ก็มาเนาะ
เลาะ เลย
สว่าน้องเตี้ยไปนำจักว่ามื้ออื่นเช้ามันจักสิมานี่เนาะน้องเตี้ยไปเชื่อจังได๋ถามก่อนดีใจอยู่บ่
เฮ้ย
ดีใจ
อืม
เออมาก็ให้กำเงินอยู่น้ำมือยังให้ให้แล้วรอกี่ฮอดแล้วว่ะ
ดีใจอยู่เนาะ เออ
อยากไปบ่ได้ไปช่ำเราอะมากอะ
<laughs> เนาะ อืมอืมอืม
<laughs> ยังให้เอื้อกๆอยู่ได้จนช่วยได้เพิ่นนะจังได้ซ่องให้นะ
เออ โอ้ ว่าแล้วเนาะน้องเตี้ยแต่ว่าปกติน้องเตี้ยเนี่ยเราก็เป็นคน
นั่งโงบน้ำแจอยู่
ใจแข็งอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ
เลย
ตอนตอนหลายๆคนน่ะกั้นน้ำตาอยู่นะเบิ่งนี่อืม
แม่น <laughs> กั้นน้ำตาเมียนนะ
เออ เอาเอาโอเคใช่มันก็ค่ำแล้วตอนนี้ก็เดี๋ยวอ้ายก็สิได้กลับก่อนเพราะว่าย่านกุ้งมันชืดมันบูดมันหยังย่านเจ้าบ่ได้กินน่ะนะก็เลยเอ่อแวะเอาให้ก่อนแล้วก็
ขอบคุญขอบคุณเพิ่นแม่ลูกล่ะ
นี่ก่อนเอาขอบคุณทั้งพระอาจารย์เพิ่นเด้อ
ขอบคุณเด้อพระอาจารย์ที่ฝากเงินซื้อขนม ฝากกุ้ง เครื่องใส่เกิดให้อยู่ดีแม่งให้สุขภาพเข้มแข็งให้อายุมั่นขวัญยืนสาธุ
สาธุเนาะอืมอืมอืมเอาดีใจนะเนาะอ่า
เดินทาง เลย อยู่ดีไม่แห้งเดินทางปลอดภัยเด้อบ่ตาเอ้ย
โดยโดยไปจะเฮากะ โดยโดยโดย
บ๊ายบายแม่ลูก
อ่าบ๊ายบายด้วยบ๊ายบายด้วยเออโอเคโอเค ไปไปเนาะ
เอ้าโอ้ยตึ้มมาตึ้มมา
อ่า เอาใช้บ่จิตเมื่อเลยบ่อ่ะ
โอ้ยจะเปิดได้กล่องอย่างอ่ะได้
บ่ โอ้ทาง หรือทางทางบ่จิตน่าจะเป็นโทรศัพท์ประจักษ์
โอ้คือว่ามีของฝากอีกแล้วเนาะ
แม่นแม่นเพราะว่าพระอาจารย์นั้นซื้อโทรศัพท์เด้
จักสิยังมีเครื่องอยู่บ่จัก
แม่นน่าสิมีอยู่ดอก
เพราะว่าซื้อช่วยกันหลายอย่างอยู่เนาะพี่เนาะ
อ่าๆเพราะว่าพระอาจารย์อ่าโทรบอกว่าต้าอยู่เนาะกำลังซื้อโทรศัพท์อ่าเมื่อเซอร์ไพรส์น้องเตี้ยว่าซั่น อ่าไปเนาะพี่น้องเนาะจังใดก็ถ้าเบิ่งถ้าชมในคลิปบ่จิตพุ่นแหละซ้ำสิแม่นพี่น้องเอ้ย อ่าใช้อันมัดเบิดกูอ่านนะบ่มัดเบิดกูอ่านนะบ่ มัดเด้อตัวใดบ่มัดปิวเด้ อืมได้ป่ะได้เยอะดอกได้เยอะดอกใช่ไหมบ่มันบ่ปิวชมกองไงป่ะนั่นน่ะ
เอานี่น่ะตัวนี้นี่
บ่ปิวบ่ปิวบ่ปิว
แล้วแต่ เราไปเที่ยวแล้วไปฮอดเทือนกับหาบ่เห็น
อ่าตั้งให้มันเที่ยงๆเนี่ยนะคือความหมายว่าให้มัดปากถุงยางเฉยๆยันว่าตัวใดมันบ่นี่มันผุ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 เพื่อเลยนั่น
โอ้มันก็มัดทุกอันแหละ
โอเคถ้ามัดกูอันแล้วบ่เป็นหยังเนาะอ่าไป
นี่ของน้องเตี้ยบ่
ว้าย
ข่อยกำลังมาชงไปบอกเบิดแล้ว
ฮะ
เบิดแล้วของน้องเตี้ย
โอ้ยันอันเป็นคิวเขาลงหันนะ
อ๋อ
อ่า
วู้วู้ไว้ดีเนาะใจฟ้า
อ้ายมืดเลยพี่น้องเอ้ยโอ้
ตามจับ
นี่ค่ะ
บ่ยอมบ่ยอม
อ่า
ตกใจอยู่
ข้อยก็บ่คิดว่าบ่จิตแล้วสิเข้ามาได้ยำยำบ่จิต
เนาะ จับสิไงแล้วเข้ามาก็ข่อยว่า
เออเออ
ผู้คนมีลูกน้อยติว่าหรือคิดน้ำลูกติ
นั่นแหละ
บ่เป็นเพิ่นยังว่าลุงบ่อนเดียวเนาะ
ลูกน้อยอัน
เออ
อยู่บ้านใหญ่เบิดทุกคนแล้วก็มันบ่มี
ไป
บ่ยันว่ายันว่าบ่มี
ลูก
บ่เบาคำเด้
อันไผลงมา
เอาความนี้มา
เบาคำเพิ่นกับเมื่อบ้านน้องเป็ดเด้
คือเฮาผัดมีลูกน้อยบ่ตาก็ลูกน้อย
อืม
แบบบ่ลูกน้อยก็
เพิ่น
ข่อยบ่ลูกน้อยก็ซ้ำลูกน้อยอยู่ข่อย
บ่ได้บ่ได้พาวแฮงปานใดดอกหั้นนะ
บ่อยากจะแบบการที่ภาษาเด้อนะข่อยก็
บ่บ่ยากเนาะแม่เฒ่าจัดการให้สี่สี่โมงแล้วอาบน้ำให้เรียบร้อย
มันบ่ให้นี่นะแต่ว่าสบายสบายได้เลี้ยงง่าย
หกโมงแล้วก็ป้อนข้าว แม่นอยู่นำแม่เฒ่าจนติดเลย
บางคนนี่โอ้ยต้องแม่อย่างเดียวพ่ออย่างเดียว
อันนี้นะแม่บ่ติดปานใดติดแม่เฒ่าพู้นหลายกว่า
นำบ่จิตเอ้าไกลบ่น่ะโอ
ไป
ใช่
้
เจ้าคือตาดีแท้
เออให้ได้นะเพิ่นจะไปจอดอยู่เอ้ย
โอ้แม่นดีแต่กันวุ่นนะ ยังเขาบ่จิตเพิ่นเฮ็ดหยังพากันถ่ายคลิปบ่
สั่ง
คลิป
น่าสิยังมีของฝากอยู่
ยันยันยันมีโทรศัพท์
โอ้เจอโทรศัพท์อาจารย์อ่าฝากมานำมาที่จังเนาะ
โอเคเนาะพี่น้องเนาะมาต่ออยู่เฮือนพี่น้องเอ้ยอ่าแวะเอากุ้งให้น้องเตี้ยและพอดีแบตเบิดเนาะถือว่ามาฮอดเฮือนเด้อพี่น้องเด้อนี่ก็ขอบบุญขอบคุณทางพี่ใหม่เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นซื้อไก่ เค เอฟ ซี บ่แม่นบ่สามีนี่
เค เอฟ ซี
เค เอฟ ซี เนาะอ่านี่เป็นอันทอดมันฝรั่งพี่น้องเนาะ
เป็นไฟราย
ทอดมันฝรั่งตัวนี้น้ำจิ้ม
กลับมากินข้าวกับ
อืม
เค เอฟ ซี ต่อพี่น้อง
ครั้งแรกในชีวิตพี่น้องเนาะเบิ่งตัวนี้อ่าปลาปลาอะไรเอ่ย
แซลมอนมะนาว
แม่นบ่
ชิ้นเดียวเนี่ยเอาก็แม่นชิ้นหนึ่งตั้งว่าสี่สิบเฮาบ่เกือบห้าสิบบาทพู้นบ่ชิ้นเดียวอะ
อ่า
เอาก็ซูชิมะนาวแซลมอนมะนาวก็สิบ่แม่น
เจ้าสิกินนำบ่
บ่
อย่างน้อยให้กินน้ำคนครึ่งเนาะดีได้อย่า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 เสียดายอือหือน้องเนาะคำใหญ่
สิตัดครึ่งหนึ่งก็บ่
อื้อหือ
ติดอยู่ในแจปาก สิ้นเดียวเพิ่นเฮงละ แต่อีกสี่สิ้นของหมู่พู
อืม แซ่บยังฮะ อืม
โอมากาเซ ของสเมคืออะไรไม่รู้ เก็บจับไปมันหอดสิบชิ้น สเมจะกินตัวนี้อ้าเดี๋ยวความ คือสเมสิตัดครึ่งว่ะ
สิบชิ้นได้ อันแถมชิ้นหนึ่ง
สิบเอ็ดแถมหนึ่ง
บาต้าเข้าใจว่าเพิ่นให้ซีมเนาะ
บ่ได้จับจ้า เต็มคำเลยนะ
อืม
<laughs>
มาเด้อพี่น้องเด้อกินนำกันเด้อเนาะ ขอโทษขออภัยนำผู้ที่นอนดึกแล้วเห็นแล้วอยากเนาะ <laughs> เพราะว่า แวะให้น้องเตี้ยกุ้ง
วาซาบิขึ้นดัง
อืมกุ้งปิ้งเนาะ
เราต้องใส่เนื้อเจียว
เพราะว่าบาต้ากับบ่ฮู้ว่าบ่จิต อ่าโทรศัพท์ลงไปเซอร์ไพรส์น้องเตี้ยนำจั่งก็สิฝากลงนำบ่จิต อ่า กระบาบน้องเรามื้อเช้านี่พี่น้อง ตัวนี้มันหยังน้อบานชื่อมัน
ใส่ปลาหมึกนั่นเนี่ย ซูชิปลาหมึก
อึ๊บ อ่า
วาซาบิ
พี่น้องเนาะ
สเมใส่วาซาบินิดนึง
คำใหญ่ๆคำใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย อึ๊บ
คำใหญ่คือ
อื้อหือ
อืมสาหร่ายตัดไม่ขาด คนละคำ
แซ่บ
ฮอดเดือนพอดีทุ่มกว่าๆ เจ็ดโมง
อ่าเจ็ดโมงสหกนาทีตอนนี้ลูกสาวก็รับไปแล้วเนาะ
ยังอยู่นำแม่เฒ่าบอกว่ากินข้าวแล้วเดี๋ยวสิไปเอามานอนนะ
รับไปแล้วนะ
บ่เคยจืดจังจืด
ถือว่า กุ้งใหญ่ๆแบบ กุ้งเผากุ้งหยังสิ่งที่บ่เคยกินก็ได้กินเนาะพี่น้องเนาะก็ขอบมุกขอบใจทาง อ่า เฮียเพิ่นเนาะที่เพิ่นเลี้ยงแล้วก็ทางพระอาจารย์แหละพี่น้องเนาะเป็นคนนำพาไปพี่น้องเอ้ย บ่ตาก็ บ่เคยกิน เคยกินกุ้งแต่ว่าบ่เคยกินกุ้งเผาใหญ่ขนาดนั้นพี่น้องเนาะ
กุ้งเผาก็แบบสดๆจากบ่อเลยอ่ะพอไปเลี้ยงไว้ในอัน
แม่น พอเพิ่นกุ้งใส่น้ำปลาเพิ่นก็หัวมันยังเตียงยึกๆๆๆๆอยู่
เลย จะบ่อยากกล้ากิน
อืม
แต่สดแฮง
โอ้คักเนาะแต่พอ คำเดียวพี่น้องคำคำละสิบบาทสิบบาทสิบบาท อันตัวใดมีเกี่ยวกับปลาแซลมอนบ่นู่นนี่นั่นบ่หรือว่าไข่ไข่
เป็นแซลมอนไข่ปลาก็
ไข่ปลาฮาเวียร์บ่ไข่ไปจัก
ประมาณ สี่สิบกว่าบาทขึ้น
อืม
คำหนึ่งนะ
คำเดียว
ถ้าเป็นพวกอันนี้นะพวกซูชิธรรมดานี่คำละสิบบาทสิบห้าบาท
มันยังจ้ะ
นี่แล้ว ชื่อเพิ่นเยอะแยะเนาะแต่สิอ่านจำได้
ชักเครื่องยันไว้ อ่าอยากกินน้ำเนาะ
อ่ะ ยังคนเลยอยากกินน้ำเนาะหมูบดซักมา
โอ้เดี๋ยวขอจับก่อนก็แล้วเจ้าแล้วเจ้าเจ้าจับก่อนก็แล้วขอให้บาท
ของในอนาชินมาเนาะ
คนละชิ้นเนาะ
อัน เออตอนเขาอ้ายเนาะไปเฮ็ดงานอยู่ไทยเพิ่นมาขายอันนี้นะพวกซูชินี่น่ะ ของเจ้าดังได้จากอีหยังลืมเลย
โอ้มีลาย
ก็ลงขายน้ำห้างเลย
มีลายอยู่เนี่ย อือหือ
อุ้ยเหยียดดังเลยอะวาซาบินิดเดียวจะได้ขึ้นก็คือจะเหยียดแฮงเนี่ย
สมราคามันอยู่นะ ตัวคอยกินก็นี่นะ คือว่า คือคือว่าแล้วมันมีเนื้อปลาเนาะ
อืมแซลมอน
มันจะออกมันมัน หวานหวานเนื้อปลาแซลมอนพี่น้องเนาะ ว่าไงก็แซ่บ นี่นั่งทาเกือบ
ถ้าถ้าขายอยู่บ้านเฮาน่ะสิคำน้อยๆพอดีแบบ
อืม
น้อยๆแค่นะใช้ปากนิดเดียว
นั่งทาเกือบบ่ได้กินนี่กะ ปีใหม่นั่งทากับปีใหม่บ่เอิ้นเรือแรงเพิ่นลง
เนาะ
อืมเพิ่นลงคิว
มันหวานหวานโดนเจ้าสี่หาคิว
อืมแถมไก่ก็เบิด
อืม
ไก่เบิดบัด
ขายดีแฮงทอดจนบ่ทัน
ทอดจนบ่ทันทอดถากไก่ทอดใหม่ พี่น้องพี่น้อง
บ่คิดว่าซื้อแค่กล่องเดียวไปแล้วพอสามกล่องก็สิโดนเลยนะ กล่องหนึ่ง ร้อยเก้าเก้าฮะ
สี่ สี่กอง
สี่กล่องบ่
งาน ฝากทีมงาน ครบ
สาม สี่กล่องหรือเปล่า
สี่ ปีใหม่หิวซองก็หิวซองมาแสนกองหนึ่งแด้
อืม
กองหนึ่งไปกินน้ำกัน
อืม แต่ว่าอันจะไม่คิดว่าเป็นสั่งแค่กล่องเดียวอหยังก็ร้อยเก้าเก้าบ่
ร้อยเก้าเก้าโตรายราคาอยู่แม่งก็สามร้อยโหด
มันมีตัวเซตใหญ่นะสี่ร้อยกว่านะ ไอเซตธรรมดา
อ่าก็สรุปคลิปนี้ก็สิลงก่อนคลิปโต ไปเที่ยวเนาะอ่า โรบินสันพี่น้องเนาะ เพราะว่าคลิปนี้มันเข้ากับบรรยากาศกลางคืนพี่น้อง อ่าโตอันไปเที่ยวห้างเดียว ถ้าส้มอื่นเช้าเนาะพี่น้องเนาะนั่นก็ มีซอสเด็ดคือกันพี่น้องเนาะ อืม ถ้าถ้าเบิ่ง
ยังบ่สดฟิวตอนมาเกือบบ่ได้มาเนาะพี่น้อง
อืมแต่ว่าสามีนี่เกือบบ่ได้มาพี่น้องเนาะ ถ้าได้แม่นได้เป็นอ่า จังได อ่าคนเถื่อนคนเถื่อนแน่มาบ่ได้
ตอนไปถือกฎหมายค่ะมาบ่ถือกฎหมายค่ะ
ถือกฎหมายถืออัน ตอนตอนไปถือกฎหมายตอนมาเป็นคนเถื่อน <laughs> เอาไหม อิ่มละ
เอาได้บ่คุณครึ่ง
จะกินนะ
อ่ะพี่นะเนี่ย
จับแล้ว
อันนี้ก็เก่งประคอนะพี่น้องยังบริสุทธิ์ <laughs> เก่งประคอน้อย
หลายแนวพี่น้องเนาะ
ซอสคิดว่าสิเค็มแต่บ่เค็มเนาะพอดีนัวๆ
หลายแนวอยู่แนวอยู่แนวกินนะจำไปแบบแนะนำไปเที่ยวไปยัง หาด้ามคนสองคนนี่มีเงินผู้ละสองพันบาทนี่ก็ทำสิกินพี่น้องเนาะ มันก็บ่ได้มีแบบว่า ค่าใช้จ่ายขนาดนั้นหรอกอย่างเช่น
แนวอยู่แนวกินนะพอกินถ้าเฮาบ่เน้นพวกอ่าของใส่เสื้อผ้านี่สิ
แม่น
สำได้สิกินเลยอ่ะ
เอออันนี้ก็บางคนเพิ่นก็บ่ได้อันนี้เด้ออาใช้กล้องให้ก็ยิบยิบกินกินกินอยู่หั่นเลย โอ้อิ่มก็เอาไหม <laughs> ยืนอยู่หั่นเลย
แม่ ถ้ามีเวลาคือนั่งกินที่
อืม
ห้านไปเลย
เอาไหมอื้อหือว่าจะมีล้วนเลยใช่
อ่ะ
เอ้าพี่น้องเนาะ
ก้อนวะ
คลิปนี้ก็ อืมขอขอบมุกขอบใจบุญกับบุญเบิดสุขุทุกคน ที่เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาเนาะแล้วก็ขอขอบมุกขอบใจทางทีมงานทางพระอาจารย์เพิ่นพี่น้องเลย มาทั้งกินทั้งเว้านำบ่ได้อีกแล้วเนาะเอาขออนุญาตกินข้าวกันเด้อคลิปนี้ก็ สิขออนุญาตลงก่อนคลิป กลางเว้นพี่น้องเนาะเพราะว่าบรรยากาศมันเข้ากันเสียนะเอาโอเคพี่น้องสบายดีเนาะบ๊ายบาย มาทางนี้มา เอาเนาะสบายดี
สบายดี
เลยพี่น้อง